ต้องพูดแบบนางบี <laughs> โอ้ย ลูกที่แสนน่ารักของแม่ ลูกเทวดา YC 305H
อ่า
มา ขวดนั้นอะที่วางไว้ F4
อุ้ย
เอาแค่ครึ่งเดียวก็พอไป มา <laughs> ดูกันลูกค้ามารุ้นมาดูกัน
มันจะเป็นไอ้นี่ปะเนี่ย อุ้ยใช่จริงด้วย ไอ้นั่นน่ะที่แบบคุมอ่ะเขาเรียกปอนโซ่หรืออะไร
ที่คุมอ๋อใช่ใช่
เออ งานนี้แพงนะ
สไตล์แบบปอนโซ่อุ๊ยเราไม่เคยเปิดรีวิว
เออถ้าเปิดก็หมดไปแล้ว
หนูบอกเลย ตัวนี้ไม่เคยเปิดรีวิว
ตัวก็คือจะเป็นคุมแบบเนี้ย
ถ้าเปิดน่าจะหมดไปแล้ว
เสื้อคลุมกันหนาวแบบ
ใช่คุมไปเลย
เหมือนพวกผ้าห่ม
ถ้าเหมือนที่แบบว่างานเด็กก็จะชอบออกเหมือนกันอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าเป็นทรงประมาณเนี้ย
อุ๊ยน่ารัก
อุ้ยตัวนี้หน้าหนาวขายดีนะลูกค้า
ทำไมเราไม่เคยเปิด <laughs> เนี่ยลูกค้าดูงาน
เนี่ย คุมอย่างเงี้ย
ใช่ แบบนี้เลย
ทำไมเราไม่เปิด
เนี่ยถ้าเปิดขายหมดไปแล้ว
ขายไม่ทันเนี่ยลูกค้าดูดิ
น่ารักมาก
เป็นประมาณนี้นะลูกค้างานออกประมาณนี้คุมกันหนาว
ใช่ แนวขายดี
เพราะว่าอย่างคนเราใส่เสื้อผ้ากันหนาวแล้วก็เอาเนี้ยไปคลุมอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
เก๋ๆ
นี่ประมาณนี้เลยลูกค้า
ขายอยู่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ปกติอยู่ 2,900 ค่ะบอส
โอ้โห 2,900
ถูกมากแล้วปกติตัวเนี้ย <laughs> ถ้าเปิด
จริงๆ 2,900 ก็หมดนะ
เผลอๆนี่แบบหมดแล้วอะนะค่ะอุ้ยนี่สีขาวก็น่ารัก เนี่ยน่ารักมาก
เป็นสไตล์คุมกันหนาวคุมไหล่
ใช่
ปอนโซ่ประมาณนั้น
คุมแบบคุมไหล่คุมอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะ
อ่ะนี่ลูกค้า กิโล80
ใช่ค่ะตัวนี้80กิโล
29
2,900
999
แรงมากเอาไปในราคาเพียง999ค่ะลูกค้าค่ะ999นะ
999ลูกค้า
รีวิวออ่าง55ลูกค้าค่ะ
รีวิวอ่าง55ค่ะลูกค้า
มาใครจะเอารีวิวออ่าง55ออ่าง55มาเลย
เอาโอ้โห
999 ออ่าง55ลูกค้าขา รีวิวขายหรือยังจ๊ะออ่าง 55 999นะน่ารักนะลูกค้าตัวเนี้ย
ลูกค้ามันจะเป็นคุมแบบนี้
ถูกมากหนูบอกเลย
นี่ปก
อุ้ยอันนี้น่ารักมากสไตล์ปกแต่งแบบแบ๊วๆเกาหลีเวอร์
คุม
งานสไตล์เกาหลี
ลูกรีวิวไปแล้วค่ะ
รีวิวไปแล้วบางทีเขาจะใส่แบบว่าอาจจะเป็นแบบเสื้อแขนกุดแล้วเขาไปใส่แต่งอีกทีนึงหรือว่าเสื้อแบบไหมพรมแขนยาวอย่างเงี้
ใช่ ใส่เชิ้ตใส่อะไรอย่างเงี้ย
ยสวยๆนะคะลูกค้าขา
อ่ะมีทรงแจ็คเก็ตมาด้วยแต่ไม่มีอ๋อมันเป็นแขนแบบนี้ไง
เนี่ย อุ้ยมันอันนี้คือแบบว่าสไตล์เลขาคิมเกาหลีมาก
ไอ้นี่ อุ้ยฉันใส่ไม่ได้ติดแขน
<laughs> เกาหลีมากตัวนี้
นี่ลูกค้าแล้วก็เป็นอย่างนี้
ที่มันจะเป็นเหมือน feel แบบเอาสูทคลุมไปอีกทีนึงอะ
เนี่ย เหมือนใส่สูทคลุม
วิในซีรีส์เกาหลีนางเอกชอบใส่มากหนูบอกเลยตัวนั้น
999ปล่อยให้ถูกมากลูกค้า
ใช่อ่ะขอลูกใหม่หน่อยออ่าง 56มาค่ะลูกค้าขาลูกใหม่999วิน่ารัก
โอ้ย ดูอันนี้ดิ มีปิดปากด้วย
เขาคอ
เป็นคลุม ขายตามแบบว่า
<laughs> บอกเลย
เหนือนี่น่าจะขายดีมากเล่ยนะลูกค้า
ใช ขึ้นเหนือขายดีแน่นอนเชียงรายเชียงใหม่น่านเนี่ย เขาค้อเนี่ยขายดีแน่นอนลูกค้าขา
เนี่ย
นะ เอาไปเลยออ่าง56999ถูกมากแม่
นี่
วิสวยอันนี้สวยมาก
สวย
ทรงสวยมาก ผิดหวังที่ไม่เคยเปิด <laughs> รู้สึกเสียใจที่ไม่เคยเปิดงานมันเยอะจนมันเปิดไม่ทันลูกค้า นะ เนี่ยโอ้โห
ดูดิ
แบบเก๋ๆสวยนะ
สวย
บางคนก็แบบเนี่ยงานแบบสไตล์ไหมพรมคลุมแบบนี้ก็มี นะคะลูกค้าขามาเรื่อยๆเลยนะออ่าง56มา
เนี่ยผ้าวูอย่างเงี้ยแพงมากเลยนะ
วิเนี่ยถักเส้นใหญ่แล้วก็ผ้าวู สวยๆเลยลูกค้า มาได้เรื่อยๆ999นะคะลูกค้าขาอุ้ยเหลือแค่5กระสอบแล้ว
เหลือ5กระสอบแล้วค่ะลูกค้า
ใครจะรับ มาเร็วเนี่ยป้ายห้อยเหลือแค่5กระสอบแล้ว999ใครจะรับพิมพ์มาเลย ลูกค้าขาออ่าง56งานสวยมากแบบนี้คือหายากงานแบบนี้หายากแล้วพี่หาราคานี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ ถ้าลูกค้าอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวทางโซนภาคเหนือเอาไปหนูว่าขายดีแน่นอน
ใช่ หนูว่า เอาไปเลย2ลูก 2-3 ลูกนะตัวนี้80กิโลพี่ได้ราคาแบบ999เวอร์มาก
999
นะ วายจ่วย <laughs> ลูกค้าบอกวายจ่วย
นี่ ลูกค้า
สวยมากนะสวยมาก หนูบอกเลยขายตามแหล่งท่องเที่ยวคือบูมอุ้ยสวยมาก แบบ งานหนาว อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้มันแพงนะจริงๆอ่ะ
ใช่ปกติมันแพงนะลูกค้ามันผิดที่เราไม่เคยได้เปิดนะเราก็เลยเอามาเซลล์ให้ลูกค้าแล้วขายมาตั้งนานไม่เคยเปิดอะไรกัน นะลูกค้าลูกค้าก็ขอรีวิวมาแหละแต่ว่าเราทำไม่ทัน วิบอสดูแบบว่าอยู่แบบเมืองหนาวแล้วอ่ะ
นี่
<laughs> ขึ้นเชียงใหม่
ลูกค้า
วิสวยมากตัวนี้ แม่มาเร็ว
อ่ะเดี๋ยวไปแล้วนะลูกค้าเดี๋ยวเปลี่ยนงานละ
999พี่สุมาลีแบบมาทีละสองเลิศอยู่เชียงใหม่
โอ้ยลูกค้าอยู่เหนือเอาไปเลยขายได้แน่นอน
<laughs> เลิศ หนูบอกเลย นะคะจะหมดแล้วลูกค้ามาเร็ว3ลูก3ลูก เอาเพิ่มไหมเอาเพิ่มไหมใครเอาเพิ่มบอกเลยสวย อยากปล่อยให้หมดอ่ะลูกค้าเพราะว่า รอบนี้น่าจะโหดสุดแล้วราคา หมดรอบนี้หนูไม่รู้พี่จะได้ราคาโหดๆแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะเห็นเราเซลล์มาก่อนหน้านี้ลูกค้าอาจจะบอกโอ๊ยเซลล์บ่อยแต่เราไม่ได้เซลล์เท่านี้รอบนี้มีทั้งโอ้โห ราคาคือหักคอกันมากนะลูกค้าขา
มีแต่ง fur ด้วยป่ะ
เลิศแต่ง fur นะคะ3ลูกออ่าง56 มาเลย999
นี่
ลูกค้า350
โอ้โห
อันนี้ค้าง เลิศมาก
ลูกค้าเยอะมากอ่ะ
ใช่ มาพี่ตีเอฟมาอยู่
อุ้ย
ขออีกหน่อยเร็วเอาให้หมดเดี๋ยวโชว์ให้หมด
ตัวนี้
วิสวยอ่ะ
แล้วเราก็ขยันใส่ซะด้วย
เขาชอบ
ขนตาจะหลุดละ
สไตล์ที่แบบเขาชอบไปเหนือไงเนี่ยสวยมาก
ปิ้งหมูกระทะ
<laughs> ใส่ปิ้งหมูกระทะ เนี่ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะสองลูกสุดท้ายมาเร็ว
เหลือสองลูกสุดท้ายค่ะลูกค้า
ออ่าง562ลูกสุดท้ายค่ะ มาเร็วมาเร็ว ขอคนที่แบบว่า เอาไปแล้วแบบว่าพี่ปังแน่นอนหนูบอกเลยหนึ่งลูกสุดท้ายมาค่ะ
เหลือหนึ่งค่ะ
หนึ่งลูกสุดท้ายค่ะ
น่ารักอ่ะ
บอกเลยว่าปังโซเอาเรียบร้อยค่ะ
หมดค่ะ
พี่จินดีใจพี่จินดีใจ
อุ้ย
<laughs> ทำทำไม
ถามว่าเกี่ยวอะไรกับพี่ทีม
พี่จินเป็นเจ้าของ
คุณโดนลิขสิทธิ์นะครับผม คุณโดนลิขสิทธิ์นะครับผม
พี่จินดีใจ
แพนด้า 071